สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาวาดภาพทิวทัศน์ ด้วยสีน้ำกันนะครับ เป็นทิวทัศน์ทะเลนะครับทะเลที่ว่านี้เป็นทะเลในความทรงจำความประทับใจนะครับ โดยในภาพส่วนประกอบก็จะมีท้องฟ้า ทิวเขา น้ำทะเลเรือประมง ชายหาดก็จะมีโขดหินมีต้นมะพร้าว มีคนเดินนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการกันนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะมาระบายสีท้องฟ้านะครับโดยใช้วิธีการ เปียกบนเปียก น้ำลงไปก่อนบริเวณท้องฟ้าจากนั้นใช้สี ส้มเหลืองนะครับ ลงไปบริเวณท้องฟ้า เว้น เว้นขาวไว้บ้างนะครับ ใช้สีม่วง ลงไปส่วนบน ครับ ก็เช่นเดียวกันต้องเว้นขาวไว้บ้างใช้สีน้ำเงิน ม่วงน้ำเงินนะครับแทรกเข้าไปนะครับ ใช้สีเหลืองหยดลงไป แต้มลงไปครับใช้สีน้ำเงินครามครับหยดลงไปท้องฟ้านะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเรา เอียงกระดาษ กระดาษซึ่งติดอยู่กับกระดานรองเขียนครับเอียง เอียงไปมาให้สีไหลซึมนะครับ ไปตามทิศทางที่เราต้องการนะครับก็จะเกิดเป็น ลักษณะของ ท้องฟ้านะครับซึ่งมีเมฆ ครับลอยอยู่ ต่อไปนะครับเราก็ใส่ทิวเขานะครับซึ่งอยู่ไกลๆ เป็นฉากหลังนะครับ ของภาพ อยู่ไกลๆนะครับใช้ใช้สีม่วงแดงนะ เว้นขาวไว้นะครับบริเวณส่วนล่างใช้สีส้มแทรกเข้าไป แทรกเข้าไปแล้วก็หยดนะครับหยดด้วยสีน้ำเงิน ระบายสีพื้นน้ำทะเลนะครับโดยใช้สีเหลืองน้ำกับฟ้านะครับจะเป็นโทนสีเดียวกันนะครับเพื่อไม่เกิดความขัดแย้งกันนะครับ เขียนรูปเรือประมงซึ่งอยู่ไกลๆนะครับใช้สี ม่วงน้ำเงินระบายบางๆนะครับไม่ต้องชัดมากเนื่องจากอยู่ในระยะที่ไกล ใส่รายละเอียดต่างๆของเรือประมง เสากระโดงเรือ เชือกผูกหลังอวน บนยอดเสาเราอาจจะมีธงนะครับ ติดไว้ ใส่โขดหินระยะกลางของภาพ เป็นสีน้ำตาลอมม่วงใส่บางๆนะครับ ใส่ก้อนหินก้อนเล็กๆเพิ่มเข้าไป อย่าลืมเพิ่มน้ำหนักของก้อนหินด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับก็ใส่ต้นมะพร้าว ใช้พู่กันนะครับ ขนาดกลางๆตวัดขึ้นไปส่วนบนนะครับ เป็นต้นมะพร้าวสองต้น คู่กันนะครับ ใส่รายละเอียดของต้นมะพร้าวพื้นผิวต่างๆนะครับ เขียนเป็นปล้องเป็นปล้องของมะพร้าวใส่รากเพิ่มเข้าไปนะครับ ใส่โขดหินบริเวณใต้ต้นมะพร้าวนะครับ เป็นระยะหน้าของภาพ เวลาใส่โขดหินนะครับ ควรจะให้มันมีน้ำหนักไปในตัวของมันด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาวาดใบมะพร้าว โดยเริ่มจาก ก้านของใบมะพร้าว ซึ่งโดนลมพัดนะครับ ทิศทางควรจะไปทิศทางเดียวกันนะครับ ให้มีลักษณะเหมือนโดนลมพัด ต่อไปนะครับ เราจะมาเขียนใบของมะพร้าวนะครับ โดยใช้พู่กันลักษณะพิเศษ เป็นพู่กันรูปพัดนะครับ ตวัดใบไปในทิศทางเดียวกัน เหมือนกับ โดนลมพัดนะครับ ถ้าเราตวัด แรงมันก็จะเหมือนกับว่าลมแรงนะครับ เป็นลักษณะของลมแรง ลงชายทะเลซึ่งกำลังพัดอยู่นะครับ อย่าลืมเขียนทับซ้อนของใบมะพร้าวนะครับ เพื่อให้เกิดน้ำหนักของภาพ เก็บรายละเอียดของต้นมะพร้าว ลักษณะของพื้นผิว รวมถึงรากของต้นมะพร้าวนะครับ ใส่เป็นน้ำหนักให้มีความชัดเจนขึ้น จะได้มีมิติถึงอยู่อยู่ใกล้ขึ้นนะครับ ใส่น้ำหนักแสงเงาของก้อนหิน ซึ่งอยู่ระยะใกล้ๆที่สุดของภาพ ให้เกิดความชัดเจนนะครับ วัตถุที่อยู่ส่วนหน้าของภาพหรือที่เราเรียกว่า โฟกัสนะครับ ควรจะมีความชัดเจนที่สุดในภาพนะครับ เขียนภาพคนนะครับกำลังยืนอยู่บริเวณชายหาด ตรงบริเวณโขดหินนะครับ การใส่ภาพคนเนี่ยจะทำให้ภาพดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับใส่คลื่นแสงสะท้อนจากท้องฟ้านะครับ โดยใช้พู่กันที่แห้งระบายลงไปบนกระดาษที่แห้งนะครับ ดูความถูกต้องสำรวจเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ภาพนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ